สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหนึ่งการติดตาม เท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวกบสิพามาหยังคุณแม่
โอ้ยผม ผมหยอง มามามาแย่มดแดง
มาแหย่ไข่มดแดงพ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่นมาแย่ไข่มดแดงดอกอันมานาก็เลยเห็นห้างมดแดงก็เลยแย่จ้าแย่เบิงก็ก็มีแน่อยู่ตัวล่ะก็พอได้อยู่
มาหน้าพี่น้อง มาหน้าแต่ว่าบ่ได้แหย่ไข่มดแดง
มาให้มานาบ่ได้ตั้งใจมาเสือแขนยาวบ่ได้เอามายุ่งเต็มเลย
บ่ได้ตั้งใจมา บ่ได้ตั้งใจมาพี่น้องแต่ว่าก็
จังว่ายุ่งจังว่าน้ำเกาะขาเลือดแตกเลยเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิแย่เด้อสิแย่ห้างมดแดงเด้อบัดนี้เด้อ
พี่น้องมามา มามาพี่น้องมาเบิ่งแหย่ไข่มดแดงนำกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องพี่น้องเอาอ่ะแย่ละพี่น้องแย่ละพี่น้องบ่ถึงบ่ถึง บ่ถึงแม่ว่าบ่ถึงบ่ต้องทายดอกพี่น้อง แนมเกือบบ่เห็นเลยพี่น้อง มันสูงแฮง สุดเมซาวพี่น้องสุดเมซาว นั่นพี่น้อง วิธีการแหย่ไข่มดแดง เอาสวิงใส่ไม้ไผ่พี่น้อง แต่ว่าบางหม่องเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดนั่นเพิ่นเอาหวดใส่ เอาหวดใส่ไม้ไผ่ก็มีพี่น้องเอาหวดใส่ไม้ไผ่ไม้สั้นๆหรือว่าไม้ยาวๆก็แล้วแต่หม่องพี่น้อง แต่อยู่นี่มันมีแต่ต้นไม้ใหญ่พี่น้องมันบ่แม่นต้นไม้น้อยคือแถวทางเพิ่น สมัยนี้มันเริ่มหากินยากแล้วพี่น้องมันบ่คือแต่กี้แต่กี้นั่นต้นไม้น้อยๆอิหยังก็มีเบิด สวิงไม้สาวสั้นๆค่าซอกนี่ก็แหย่ได้พี่น้องแต่สมัยก่อน สมัยนี้หากินยากพี่น้อง มันก็เริ่มเบิดไปนำคือเก่านั่นล่ะเอ้ยมันก็เริ่มเบิดไปนำคือกันนั่นล่ะพี่น้องมันเริ่มดับแนวแล้วคนแหย่หลาย สมัยนี้ แหย่บ่ถึงพี่น้องเอาซ้ำได้พี่น้องเอาซ้ำได้ ไปพี่น้องไปหาฮังต่อไปพี่น้องเฮา
หาห้างมดแดง
จะ หาฮังมดแดงพี่น้องว่าต้องหาฮังต่อไป
เดี๋ยวให้เขาถือก็จะทำตามเหรอ
อ่ะพี่น้องพี่น้องพออีกแล้วฮังหนึ่งพี่น้อง
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่มีพี่น้องบ่มีบ่มีฮังนี่บ่มีโอ้โอ้โอ้สวิงความ <laughs> ก้อนน้ำโอ้ <laughs> พี่น้องเกือบเฮียเบิดพี่น้องไข่มดแดงแย่มังหันนี่เฮียแล้วพี่น้องเฮียแล้ว
เฮียเบิด เฮียเฮีย
บ่เบิดบ่เบิด
บ่เบิดกันยังน้อยนะในกำ
เฮียอยู่บอกคุณแม่
เฮีย
โอ้ยเฮียอยู่เฮียอยู่มากบแนมบ่เห็นพี่น้อง เฮียเบิดพี่น้องโอ้ยเฮียบ่เบิดพี่น้อง เฮียอยู่แต่ว่าบ่ทันเบิดดอกพี่น้องเอ้า พี่น้องไปหาอีกพี่น้อง ช็อตเด็ดพี่น้องว่าหันนี่ช็อตเด็ด
พี่น้องเนี่ยหมดทัน
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดพี่น้องบ่าวกบกับแนมบ่ทันคือกันว่ามันเฮีย อ่ะพี่น้องเฮา ฮังที่สามพี่น้องฮังที่สาม ให้คุณแม่แย่บ่กบแย่บ่เป็นพี่น้องคุณแม่แย่กับพ่อละฝนก็ตั้งเข้าตั้งท่าสิตกอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ทางสุรินทร์ก็เริ่มตกแล้วพี่น้องตอนนี้ฝนดีคักทางบ้านพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแบบนี้ไปไหวก่อนบ่ได้ดอกมันสิความ
โอ้ยน่าสิเทไว้แต่แรกเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวแม่ไปไหวกันเด้ออยู่นี่เด้อ
เอาไปไว้ไสล่ะ
หาที่แม่ไปแม่ไปให้เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะอันยังเบิ่งยังเบิ่งเข้ามาเดี๋ยวไปหน่อยๆนี่ที่ความถึงเบิด
มาพี่น้องสองสามห้างมันกวมถิ่มเบิดพี่น้องเอ้ยได้ซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องหาตลับมาใส่ไว้ก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเทก่อน
จังค่อยแย่อีกจังค่อยแย่อีกพี่น้องเฮาตายตายแบบนี้บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเฮียถิ่มเบิดขวมถิ่มเบิดวังหันนี่ได้หลายเติบแต่ว่าขวมถิ่มพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแม่ไป อยู่หันละยะมาเดี๋ยวแม่สิลบมา
เดี๋ยวแม่สิลบมาพี่น้องเดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อนเอาไปเปลี่ยนวิธีการก่อนพี่น้องใส่แผนใหม่ล่ะแผนเก่าบ่ไหวพี่น้องแผนเก่าบ่ไหวน้องพี่น้องพี่น้องกำลังแย่อีกแล้วอ่ะ
บ่ได้มันหกมันหกแม่
บ่ได้บ่ได้พี่น้องทายบ่ทันพี่น้องแล้วก็บ่ได้พร้อมเอาใหม่พี่น้องเอาใหม่
แม่ฝ่าวแห้งแม่บ่ได้เลย
แม่เป่าแห้งแม่บ่ได้พี่น้อง
แม่กัดมันกัดออกก็แม่ออกก็
<laughs> บ่เป่าบ่ได้พี่น้องทั้งนี้บอกว่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าบ่กบถ่ายอยู่พี่น้องบ่เป่าบ่ได้แม่ว่าฝนกำลังสิตกพี่น้อง
ตกเห็น
ฝนก็เหมือนมาเบิดอ้อมถีบเลยพี่น้องตอนนี้แม่บอกว่าบ่ฝ่าบ่ได้ดอกกำลังมามาพี่น้องมามาพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้กดกล้องนะพี่น้อง
มามาเบิ่งมาเบิ่งที่ละกันแย่อยู่นี่แม่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
บ่ได้นัดกัน บ่ได้นัดกันพี่น้อง
ใส่ไข่ไงใส่หน่อยบ่เห็นหอไข่ไม่ขาดเลย
ใส่ไข่ใหญ่หรือไข่น้อยแม่เอามาเบิ่งมึงอะ
บ่เห็นหงเลย
ใส่เอามาเบิ่งก่อนมึงอะ
ไข่ไงไข่ไงอยู่น่ะไข่ไงอยู่เดี๋ยวจะค่อยเบิ่งเอาออกก่อน
ไข่ใหญ่บ่ เดี๋ยวจังค่อยเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งอย่าฝ่าใจร้อนเดี๋ยวก็กอเหียอีกพี่น้องถ้าเบิ่ง
แม่เห็นมันก็
<laughs> ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งเดี๋ยวก็กอเหียอีก
มันก็เป็นธรรมดาล่ะมวยมืออาชีพ
อีกบ่โดนพี่น้องอีกบ่โดนก็ความลงอีกคือวังหันพี่น้องได้ลุ้นกัน <laughs> พี่น้องได้ลุ้นกันบ่แม่นว่าลุ้นว่าสิหาห้างพ่อบ่พี่น้องลุ้นว่าสิขวมหรือบ่ขวม <laughs> ลุ้นว่าสิขวมหรือบ่ขวมพี่น้องบ่แม่นว่าลุ้นหาห้างพ่อบ่เด้ <laughs> เพิ่นสิลุ้นอันทางหมู่เพิ่นแย่ขายหมู่เพิ่นเก่งๆเพิ่นเพิ่นสิลุ้นว่ามันสิไข่ใหญ่หรือไข่น้อยทางนี้ลุ้นว่ามันสิขวมหรือบ่ขวมพี่น้องหลายเติบอยู่พี่น้องคูโขบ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 ลงเลยพี่น้อง
เห็นบ่เห็นไข่มันบ่คู่โขง
อีหยังเกาะ
มันคู่โขงเห็นบ่
เห็นบ่เห็นก็ยับเข้าไปไกลๆดิอ่ะคุณแม่สั่นๆมันสิเด้งอ่าพี่น้องเอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเห็นบ่พี่น้องจักแม่มันหรือไข่มันดอกพี่น้องลง
โคโค แม่ไข่มันเป็นขาวขาวโคโคลงน่ะนั่น
แม่ไข่มันพี่น้องไข่มัน
นั่นดิไข่มันบอลออกมาเห็นบ่ไข่คนเล็กๆออกมา
พู้นเห็นบ่พี่น้องพู้น
จะมันถือสวิงบ่นั่นล่ะยังมันถือสวิงบ่นั่น
ไข่มัน ลงมาพู้นพู้นพี่น้อง ก็สิเหี่ยเบิดแล้วล่ะพี่น้องอุ้ยหลายเติบตัวละนั่นห้างเดียวพี่น้อง <laughs> รุ่นรุ่นพี่น้องบัดนี้นี่ตอนตอนนั้นออกมาว่ามันสิเกาะอีหยังเหียบ่
บ่เกาะดอก บ่เกาะบ่เกาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งใส่ล่ะ
มาเบิ่ง
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งอุ้ยพี่น้อง
เห็นบ่เห็น
ไข่ใหญ่เด้นั่นน้อ
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่แต่ว่าบ่ทันใหญ่บ่
มันตัวบ่ใหญ่กับมันแกงกัน
โอ้ไข่ใหญ่กับไข่น้อยผสมพี่น้อง
มันแม่ใส่มันลงมันจะหมดแดงเลยนะออกไม่ออกไม่
นั่นเด้แม่นั่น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 แม่อยู่ในต้นน้ำตาลมันแม่ มามามานี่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 
แม่มันห่าง
นี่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 สองห้างนี่ห้างหนึ่งแต่ว่าห้างมันน้อยอ่ะพี่น้องบ่าวกบเห็นแล้วพี่น้อง คุณแม่ทายอ่ะโอ้ยให้คุณแม่ทายเพิ่นว่าให้คุณแม่แย่อุ้ยพี่น้องปาดพี่น้องใส่ล่ะ
ใส่แล้ว
อุ้ยพี่น้องพี่น้องบ่หลายเว้ย
จะใครใหญ่เด้
หลายอยู่บ่โอ้นั่นนั่นนั่นอุ้ยพี่น้องอุ้ยนั่นนั่นนั่นพี่น้องพี่น้อง
มันก็มัน
อุ้ยพี่น้องอุ้ยพี่น้อง
สื่อใจแล้วบัดตัวเองเฮ็ด
อุ้ยเฮียแล้วพี่น้องไกลแล้วไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วไกลสิเฮียเบิดแล้วพี่น้องหล่นหล่นว่าสิเฮียบ่หล่นหล่นพี่น้องหล่นเบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้วอ่ะอีกห้างหนึงพี่น้องอีกห้างหนึง
โอ้ยไม่ทำมาบ่ได้
นักข่าวมือสมัครเล่นเด้อพี่น้อง อันมือสั่นแน่ก็อย่าด่ากันเด้อพี่น้องเด้อบ่าวกบหัดถ่ายใหม่ๆหนึ่งดอกสร้างมันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ชำนาญดอกพี่น้อง ติดตามกันต่อไปเบิ่งคลิปแรกๆก็สิมือสั่นๆแน่คลิปต่อไปก็สิก็สิค่อยๆเป็นนั่นล่ะพี่น้องถ่ายบ่เป็น
นี่บ่โอ้บ่มี
บ่มีบ่มีบ่มีโอ้ยสองห่างบ่ผ่านพี่น้องไอ้น้อยเดียวพี่น้องหาหาใหม่หาใหม่พี่น้องหาใหม่อันเด็กคุณแม่แม่นบ่นั่นในในในปลายต้นไม้น้อยๆเห็นไหมนั่นนั่นนั่นแม่นบ่น่ะสองห่าง
พี่ไปฟังเสียงเลย
เอาพี่น้องพี่น้องบุกป่าป่าดง เพื่อสิเอารูปงามๆให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งนี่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 แม่แต่ว่าห่างหน่อยมีบ่
มันมีอยู่แล้วแต่มันเสียสิเอาได้บ่
หัก
มันก็ได้ไม่ถูก
หักงาซะเลยบ่
บ่มีห่าง
บ่มีนี่น่ะแนมบ่เห็นบ่มีบ่มีพี่น้องบ่มีเอาใหม่เอาใหม่พี่น้องเอาใหม่พี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องโอ้ยสูงแฮงห้างเที่ยวใดก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องอันนั้นก้นแย่อันนี้มีแต่ไม้พี่น้องอยู่ในป่า
แก้มกันไข่น้อยไข่ใหญ่แก้มกัน
ไข่หน่อยไข่ใหญ่พี่น้องบ่แม่นไข่บ่ทันใหญ่บ่น้อไข่ใหญ่แต่ว่าบ่ทันใหญ่บ่แกมกันพี่น้องมันแกมกันเรื่องไข่ใหญ่ไข่น้อยนั่นล่ะพี่น้องตามธรรมชาติของไข่มดแดงเนาะพี่น้องแต่ว่าไข่อยู่ปีนี้นั่นฝนมันมาเร็วอาหารพื้นบ้านเฮามันก็อุดมสมบูรณ์บ่ว่าเขียดบ่ว่ามดแดงมันไข่ไวพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวไปไปหาห้างต่อไปพี่น้อง พี่น้องไปเอาแนวมาเทก่อน คราวเดียวพี่น้อง คราวเดียวก็ได้เท บ่แม่นหยังได้สิเทนี่ย้านมันเหี่ยอีก <laughs> แหย่ไปแหย่มา มันไปเกาะกับต้นหนามพี่น้อง สวิงมันเกาะแล้วมันเหี่ย อืม พี่ พี่น้อง ให้แม่มันออกก่อนพี่น้อง หรือว่าตอนเฮาใส่ในกระปุกนี่ กระปุกหรือว่าภาชนะ ที่เฮาเอามาใส่ไข่มดแดงอะนะพี่น้อง เวลาไปกวนเอาไข่มันออกนี่ เวลาไปเลือกไข่มันนี่ต้องปล่อยให้แม่มันออกก่อนเด้อ เด้อพี่น้อง มันจังบ่ตาย ถ้าเอามากวนเลยตอนแม่มันหลายๆนี่มันตายพี่น้อง มันก็สิดับแนว เฮาสิไปปล่อยออกในต้นไม้ข้างบ้าน ให้มันเฮ็ดรังต่อไปพี่น้อง มดแดงก็สิบ่ตาย แม่มันก็สิบ่ตาย เฮาก็สิได้กินไข่มันไปเรื่อยๆพี่น้องอยู่ข้างบ้าน บ่ฆ่าเด้อพี่น้อง พยายามอนุรักษ์ พยายาม พยายาม พยายามอนุรักษ์ไว้พี่น้อง บ่ พยายามบ่ทำลายธรรมชาติพี่น้อง แม่ คุณแม่ คุณแม่เท คุณแม่ก็บ่เอิ้นคุณลูกอะ
บอกที่บ่ได้ออก
อุ้ยคุณแม่ อัน นี่ นี่เด้อพี่น้อง ปล่อยให้แม่มันไตออกก่อน เอา เอาแม่มันออกพี่น้อง บ่ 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 บ่เอาไป บ่เอาไปกวนใส่น้ำได้พี่น้อง ให้แม่มันออก บ่ทำลายธรรมชาติ บ่ทำลายสัตว์พี่น้อง ปล่อยให้มันไปไข่ต่อไปพี่น้อง
เห็นไหมได้มั้ย
เอา เอาแต่ไข่เด้อพี่น้อง เวลาสิกวนนี่ก็ต้องเอาแม่มันออกก่อนอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
บ่ได้กวนเลย
บ่กวนบ่ บ่กวนพี่น้อง คันแสดงว่า
ล้างเอาเลย
สมัยนี้เอาใส่แป้ง เอาใส่แป้งให้
ก็ล้าง
เอา เอาใส่แป้งให้แม่มันไตออกแล้วก็ล้างเอาเลยพี่น้อง บ่กวนคือสมัยก่อน สมัยก่อนกวน
ไตออก
สมัยนี้มัน มันก้าวหน้าขึ้นมานิดนึงพี่น้อง
ไปกับเปล่าน้ำมันกับเบิดมันบริค่าที่ราคาที่เนี่ยมันกำลังเป็นมด
โอ้ยมดแดงกัด <coughs>
เป็นมดดำมันก็ ไข่แต่ผมบ่ได้เขามาเบิ่งจ้าเกลือ
มันเป็น ถ้ามันใหญ่ขึ้นมันก็สิเป็นมดดำพี่น้อง
บ่ไข่ไข่ไข่น้อยๆเป็นมดดำ
ไข่น้อยๆเป็นมดดำ ไข่ใหญ่ๆเป็นมดแดง
ตอนนี้ ไข่มดดำเป็ดแม่เป้ง
บางเทื่อเออ ไข่ใหญ่เป็นแม่เป้ง ไข่น้อยๆเป็นมดดำ แล้วมดแดงเดี๋ยวมาแต่ไสบาด
ตะกี้บ่มดแดงนั่นล่ะมดแดงคือกันลางเทื่อมันก็เป็นทั้งมดแดงมดดำทำมันหลาย
โอ้ เป็นมดแดงมดดำแล้วก็เป็นแม่เป้งพี่น้อง แสดงว่าแยกบ่ได้ เป็นเบิดซุอย่าง
ไอ้ยายเป็นเป็นแม่เป้งก็บินหนีมันก็เบิดเลยที
อืมพี่น้อง
มันก็บ่มีเลย
ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ได้พอกินอยู่ นั่น
แต่เขากินแล้วล่ะ
อันนี้ก็ อัน อันนี้กระถางหนึ่ง เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนพี่น้อง ไปเฮาไปแหย่ต่อพี่น้อง ไป ไปแหย่อันมดแดงมันไปแหย่ต่อ
ก็ไปบ้าง
นั่นเด้คุณแม่อยู่ทางหัวนั่นเด้คุณแม่
นั่นล่ะจะว่าจะไปยามมันกัดแล้วสิไปเขาไปเขากัน
กับพังนี่ เข้าไปผุ่นก่อนพี่น้อง เข้าไปผุ่นก่อน
พ่อแม่อยู่นี่ละไม่ไปหรอกนั่งอยู่ แหย่ทางไหนนี่ตัวนี้ไปส่งแม่ไปแน่
แย่พี่น้องแย่ทางใดก็แย่อ่ะแย่เลยคุณแม่ คุณแม่แย่เลย
โอ้ยแม่เห็นอยู่ที่กับนี่
เดี๋ยวไปเอาข้างในก่อนพี่น้องเดี๋ยวอัน <coughs> เดี๋ยวมันมันมันสิกัดพี่น้องมันสิกัดเฮาโอ้โอ้เออเอาพี่น้องเอาพี่น้องแย่แล้วพี่น้องนี่ละพี่น้องขึ้นกกโวกกหวาไปหาแย่ไข่มดแดงพี่น้องเจ้าบ่ได้ขึ้นดอกเอาไม้แย่เอาเลยแม่บ่ค่อยเห็นพี่น้องเขาไปไก่บ่ได้
โอ้ยอยู่ไกลเลย เขาไปพุ่นที่ละผงตาพุ่น
มดมันกัดคุณแม่มดมันกัด
บ่เห็นกระซ้ำมันท้อนบ่เห็นดอกฝุ่นมันบ่ค่อยหลายโอ้ยหามาก่อนเด้อใส่
<coughs> ก็เลยบ่อยากเข้าไปไก่ปานใด เดี๋ยวก็เหียอีก เดี๋ยวก็เหียอีกพี่น้อง
เอามาเลย
โอ้โอ้โอ้ความความ <laughs> ทั้งนี้กำลังถอยพี่น้องสวิงสิความแล้ว
ข้างหาม
อุ้ย
เดี๋ยวก็
พี่น้องได้ยิบหนึ่งอยู่ตัวนั้น
อุ้ยได้ยิบหนึ่งอีกทีตัว
บ่แม่นธรรมดาได้นี่พี่น้อง คือจังอันได้ยิบหนึ่งอยู่ดอกอ่ะหาอีกพี่น้องหาอีกฝนกระเมิดมาอีกล่ะนี่พี่น้องห้างพวกนี่มันมันสิ <coughs> บ่ค่อยใหญ่แต่ว่าก็
บ่มีดอกลูกไป
ยุงกัดหลายพี่น้องวังหันนี่ข้าแต่ตบยุงวังหันสวิงเกือบกวมอีกแล้วพี่น้องบ่เห็นช็อตเด็ด <laughs> พี่น้องพี่น้องเฮาบ่เห็นช็อตเด็ดพี่น้องเฮาพี่น้องพี่น้อง
มีแต่ไข่หน่อยมีแต่ไข่หน่อย
ไข่น้อยกับไข่ใหญ่บ่อุ้ยพี่น้องไข่น้อยตัวนั้น
เอาเถอะปะ
บ่ต้องเอาเถอะพี่น้องไข่มันน้อยไว้ให้มันใหญ่
นี่นี่กันนี่ดอกอะไรโอ้ยจะไข่หน่อยบ่ไม่เป็นไง
ไข่อีหยังนั่นพี่น้องแนมซอยกันแนมบ่เห็น
เป็นไข่หน่อยเอ็นไข่ขาไปบ่ไข่ไข่ไป
ไปทางใดคุณแม่
ออกไปก่อนยังไปหน่อย
เทไปอีกก่อนพี่น้องว่ามัน
น้อยนะกลับกลับ
มดกัดพี่น้องมดหลายแฮงบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาพี่น้องบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกัน
บ่ได้ใส่เสือใส่หยังมาแล้วมาหน้ามาเห็นสวิงก็อยู่หน้า
เออ เหยียบอิหยังเนาะ
สวิงก็อยู่หน้าอิหยังก็อยู่หน้าออกมาเล่นหน้ามาเห็นใส่เลยตัวหมดยุ่งหามอยู่ยุ่งกันหลายว่าซั่น
ทั้งหมดทั้งยุงพี่น้องหามเลยพัดไข่พี่น้องพัดไข่เออพัดแม่มันออกมาแบบบ่ได้ตั้งใจพี่น้องหันตั้งใจหลายก็บ่ได้มา
ไต่ก็จะแม่น
ไปพี่น้องให้แม่มันไต่ออกก่อน
มันเต็มอยู่
ทั้งยุงทั้งมดพี่น้องหลายแฮง
มันอยู่ป่ายางมันบ่แดด มันป่ายางมันบ่แดดยุงก็กัด
ยุงมันชุกชุม จักมันไปไข่ใส่ๆไว้เนาะ
เอา
พี่น้องพัดแล้วได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เอาไปใส่
ตัดออกแล้วได้น้อยๆ
ภาชนะ พี่น้องมานี่เอาไปใส่ภาชนะของเรา
เอาน้ำออกแล้วได้น้อยๆ
นี่พี่น้องภาชนะของเรา เอาแม่มันออกให้มันไปไข่ต่อพี่น้อง เราจะไม่ทำลายธรรมชาตินะพี่น้อง เราก็จะ กินต่อไปนานๆ
ไหว
อืมพี่น้องให้มันไต่ขึ้นเองมัน อืม ทั้งไข่ใหญ่ไข่น้อยผสมกันพี่น้องไข่ฝากไข่บ่ฝาก
สมกันมันเลือกบ่ได้เอาไปกินบ่ต้องเลือกมันดอก
เอาหอดแป้งมาพี่น้อง
มันบ่ได้ของ
ขนาดบ่ได้เตรียมการแต่ว่ามีแป้งจะมีแป้งแนวใด
แป้งอยู่หน้า
แป้งอยู่หน้าเอาไว้แต่แล้ว
กินมาอยู่หน้า
พี่น้อง บ่ได้อันนี้บ่ได้เตรียมการอีหลีพี่น้องเสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่ เทิงมดเทิงหยังกัดแซวเลย
ย่างลบไปหา
อืมพี่น้อง ฟ้าก็มืดครึ้มมาสงสัยฝนสิตกไปเบิ่งอีกพี่น้องไปหาอีกเห็ด <laughs> ไปหาอีกอัน อันไข่มดแดงพี่น้องไปหาอีกเห็ดมาสั่น
ไปซอยแม่เด้ อย่างมัน
อ่ะพี่น้องพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องแต่ว่ามันมันสูงเด้อแน่บ่ค่อยเห็นดอกเอ้า
โอ้แม่มานี่ไม่แม่เหรอคะ
สงสัยแย่แล้วพี่น้องห้างนี่
แม่มานี่แล้วหัน
สองห้างจำบ่ได้พี่น้องอ่ะเอาใหม่พี่น้องเอาใหม่ อ่ะพี่น้อง แนมเห็นบ่ล่ะอาซูมให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
โอ้ยจะไปผ่า
โอ้พี่น้อง
โอ้มาแกมกัน
มันแกมกันทั้งไข่ใหญ่ไข่น้อยพี่น้อง
ยังไงไปหน่อย
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ซูมใส่ระบบซูม
โอ้ย นะฮะ ไปบ่หมดแล้ว
เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้ว
เบิ่งอยู่บ่
บ่จังค่อยเบิ่งเถาะหมดหลายมึงหลายคุณแม่ เบิ่งพี่น้องพี่น้องอีกห้างหนึ่งนี่ มีบ่น้อ มีอยู่บอกคุณแม่แนมบ่เห็น ห้างห่างห้างห่างห้างห่างพี่น้องห้างห่าง นี่พี่น้องห้างนี้ก็ห่างคือกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งห้างคุณเบิ่ง อันเด็กคุณแม่ไปใส่ละนั่น
ก็สิแย่หยังเอ๊ะมันบ่มีแนวค่ะ มันเป็น
หาใหม่พี่น้องหาใหม่มันแย่ยาก นี่พี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง
ไม่ไข่ ไม่บ่เห็น
มีอยู่ด้วยนั่น ลงอยู่ลงอยู่คุณแม่ลงอยู่ แต่ว่าบ่หลาย
หวานหวานหวาน ได้
พี่น้องพี่น้องบ่าวกบเห็นอีกแล้วพี่น้อง จักสิมีหรือบ่มีล่ะ ห่างๆมาจากดอกพี่น้อง
มันหนักอยู่ไหน
หนักอยู่พี่น้องไข่ใหญ่พี่น้องไข่ใหญ่
อุ้ยเป็นไงเนี่ย
ไข่ใหญ่แห้งพี่น้อง
เอาเด้อเอาเด้อสิดีใจกัน
ออกเด้อพี่น้องมันสิดีดเด้อ
<laughs> มดแดงสิดีใส่
มดแดงสิดีดใส่พี่น้องอย่าคาแต่เบิ่งแบบมันๆ
มดแดงสิดีใส่ตากล้อง
<laughs> อย่าอย่าคาแต่เบิ่งแบบมันๆเด้อพี่น้องมดแดงดีดใส่ฮอดทั้งบ้านเด้อนี่พี่น้อง อ่าคุณแม่มีแต่แม่มันเนาะบัด
อืมไข่ก็มีอยู่แต่ว่าแม่ก็หลาย
ไข่ก็มีแต่ว่าแม่ก็หลายไข่ก็มี
จังไดสิได้ตัวนี้
โอ้ย พี่น้องรุ่นรุ่นพี่น้อง
ไปมันก็ดีแต่น้ำใหม่มันอ่อนนี่ ไปทำนี่ละไปลูกไป
เบิดแล้วล่ะพี่น้องเบิดแล้ว
อีกขุนห้างหนึ่งนี่
ไปเบิ่งอีกห้างหนึ่งพี่น้องไปเบิ่งอีกห้างหนึ่ง เห็นบ่พี่น้องแต่ว่าสูงแฮง
น้ำบัง
บ่เห็นก็สร้างมันเถาะพี่น้องเอาซ้ำมันเห็น
แม่ไม่หลายแฮะ
อืมพี่น้องมีอยู่มีน้องมีอยู่ มีไข่มีแม่แต่ว่าแม่หลายกว่าไข่นี่สองห้าง
แม่หลายกว่าไข่
สองห้างนี่แม่หลายกว่าไข่พี่น้อง
ไปแม่ไปบ่
เทอีกพี่น้องเทอีก แต่พอได้เทแล้วพี่น้องย่านมันขวม ย่านมดแม่มันกัดไข่มันแตกพี่น้อง
ไม่ไข่เลย
นี่พี่น้องบ่ค่อยมีไข่รอบนี้มีแต่แม่เต็มเลย
แม่มันจะได้จะใส่หลาย
บ่ทันไข่บ่พี่น้องหรือเขาเพิ่งแย่ไปบ่
แม่ไปมาคือ
เขาเพิ่งแย่ไปพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง โอ้ยมดเต็มขาเลยพี่น้องมดเต็มขาเลย มาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
เดินมีแสงหัวออกเด้อ อยู่ข้างไหนยันหมดได้ในตีนะมันแลนหลายอยู่นะ
พี่น้อง มีแต่มดพี่น้องมีแต่มดตอนนี้
ใช่บ่หาลูก มึงเห็นมีขวดหัวบ่
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาแม่มันออก
แม่มันจะได้จะใส่หลาย
โอ้ยแม่มันหลายแฮงพี่น้อง นั่นพี่น้อง แต่มันบ่เห็นดอกมันสูงพี่น้อง
หกเนาะมันโอ้โอ้ยังโอ้โอ้
หลายหังอยู่
ไอ้มันก็หลายอยู่แต่มันคือจังหก ของบ่สบาย
บ่ถนัดเลยพี่น้อง
ย่างห้าง โอ้ถึงเบิดล่ะ ข้าวหยา บ่แตก ข้าวหยายังมา
เทอีกก่อนพี่น้องเทอีกก่อน
มือสิมือทาง
โอเคแล้วพี่น้องโอเคแล้ว
โอ้ยโหก็มี
นี่พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง บัดนี้ก็สิเอาใบไม้ออกพี่น้องเอาไม้ออกเอาแม่มันออกพี่น้องบัดนี้ ให้มันไต่ออกจากแป้งพี่น้อง เพื่อสิเอาออกได้ง่ายๆ
อุ้ยเฮ็ดอีหยังนี่ขายเอานี่
อืมพี่น้องจักเฮ็ดอิหยังดอกเกือบเหยียบ เฮ็ดอิหยัง เห็ดเบื่อพี่น้องกินบ่ได้ กินได้ก็บ่กินดอกพี่น้องดอกเดียว
แม่กัด พอก่อนพอก่อน ออกกัน
อืมพี่น้องแต่ว่าสูงเติบอยู่
ไข่เลย
แนมบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้องมันสูง พี่น้องได้แต่ใบไม้
ไหนมันตาย ไปไม่ไม่ก็จะค่อยว่ากันตีเขาเก็บออกตี มันก็ไม่ใครแน่อยู่
เด็กคุณแม่คือจั่งไข่ฮังใหญ่อยู่น่ะเอาได้บ่ฮัง อันเดี๋ยวอีกฮังหนึ่งคุณแม่ทั้งเทิงนั่น นั่นอีกฮังหนึ่ง นี่ฮังหนึ่งนี่นี่นี่คุณแม่นี่นี่
หัวมันใหญ่
นี่นี่คุณแม่นี่นี่
แม่หน่ะมันปิวแบบนั้น
มันปิวพี่น้องมันใหญ่ยากบ่ได้บ่ได้
มันไม่น่าค่ะ
เทิงเทิงนั่นก็บ่ได้บอกคุณแม่นั่น
โอ้
นั่นแม่ บ่ได้พี่น้องบ่ได้
มันใหญ่แต่มันใหญ่ได้อยู่มันหนัก
มันหนักพี่น้องเอาใหม่เอาใหม่
มันน้อยๆมันบ่หนักมันปิว
พี่น้องฮังใหญ่แฮงพี่น้องนั่นน่ะโอ้ยขวมแท้ ฮังใหญ่แฮงพี่น้อง
มันบ่มีไข่มันห่าง
ฮังห่างบ่
เอาแม่ไปได้บ่น่ะโอ้น่ะมีแม่อยู่ไข่น้อยบ่ โอ้ยจะติดอยู่
ถืกสวิงบ่ล่ะคุณแม่นบ่ถืกสวิงอะนะ
แม่น้อยมันบ่ถือสวิงโอ้คุมันถือจังกับคุโอ้ไข่น้อยไข่ใหญ่สมกันพุ่น
สมกันพี่น้องสมกัน ทั้งไข่น้อยทั้งไข่ใหญ่ทั้งแม่มันพี่น้องเอาเอาพี่น้องเอาเดี๋ยวก็ควมมันอีกบ่โดน
มันคำทั้งหมดทั้งหกทั้งน้ำทั้งกัดทั้งหมดทั้งยุ่ง โอ้ เปล่า เนี่ยมันก็บ่ถือ ใช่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 
อ่ะพี่น้องบ่ความพี่น้อง เอายากแฮงพี่น้องเอายากแฮง
นี่ห้างมันเดียวนี่มันเศร้าเสียเป็น
หมดหลายแฮงพี่น้องหมดหลายแฮง
ห้างตัวนี้ห้างนึง
ห้างหนึ่งพี่น้องห้างหนึ่ง นั่น แต่บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง
ใส่ละไข่ค่ะ แล้วไงดูไข่มันก็บ่ดู ไงดู
น้องพี่น้องมาเบิ่งเห็ด อันนี้บ่าวกบก็เหยียบถิ่มไปแล้ววังหันนี่ นี่พี่น้อง เห็ดเป็นน้ำเต็มเลยนี่เห็ด นี่ก็เห็ดพี่น้อง แต่ว่าเห็ดกินบ่ได้พี่น้องนั่น จะเขาเอิ้นเห็ดอิหยังนั่น นี่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เราหมดแดงไปนี่กลับอีกเลยได้บาน
พี่น้องบัดที่นี่กะ มาหอดเถียงแล้วพี่น้องบัดที่นี่เตรียมโตสิกลับบ้านแล้ว
เอ้ยหอยมาแย่งกันกินจังไดคนหนึ่งไปหา
<laughs> ไก่กำลังสิมากินไข่มดแดงพ่อแม่พี่น้อง ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วพี่น้องได้หลายเติบอยู่
บ่งาม บ่งามมันบ่ได้ตัดเต็มที่มันมัน
ก็บ่งามดอกพี่น้อง
ฝ่าวเนาะฝนสิตกแตกไข่แตก
ฝนสิตกฟ้าฮ้องงึมพำงึมพำเลยพี่น้องตอนนี้
เอื้อสิเอื้อน่ะนะตกมาเอง ได้ซ้ำนี่ละบ่งามดอก
ในซ้ำนี่ละพี่น้องไปพี่น้องบันที่นี่ส่วนสุดท้ายของรายการของเฮาแล้วพี่น้องไป
ตาย ไปกลับบ้าน
ขอกราบลาไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับเอ้ยจังไดก็อย่าลืมฝากซองซองอีหยังก่อคุณแม่
จ้า ช่วย
<laughs>
สองบ่าวกบพาม่วนชวนเก็บเห็ด
บ่าวกบพาม่วนชวนเก็บเห็ดพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ชวนเก็บไข่
อืมจำได้อยู่ มันนี่มาใส่หมด
ชวนแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง
อืมการแย่แล้วย่างนั่นแล้วแล้วไงแล้วไง
ขอจบคลิปไปซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า